ตอนนี้คือปฏิบัติก็คือมีตอนเช้าสวดมนต์แล้วก็ก่อนนอนสวดมนต์แต่ก่อนนอนเนี่ยสวดมนต์ใช้วิธีแบบ
เหมือนเดินจงกรมแต่ว่าพนมมือค่ะแล้วก็สวดมนต์
ไประหว่างนี้ก็คือไม่ว่าจะเช้า
หรือก่อนนอนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า เหมือนจิตมันแวบไปคิด เดี๋ยวคิดเรื่องนู้นเดี๋ยวคิดเรื่องนี้
เอาเอาตรงสวดมนต์ก่อนกันแล้วกันมามาเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนสวดมนต์เนี่ยมันคิดเรื่องอื่นไปด้วยมันยังฟุ้งซ่านอยู่อ่อนๆเอ่อควรจะสวดบทเดียวหลายๆรอบ เลือกเลือกเลยอิติปิโสก็อิติปิโสไปเลยสวดสักสามจบเจ็ดจบไม่ต้องสวดบทอื่นนะเพื่อที่จะได้อ่าให้การสวดมนต์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญสติไปด้วยเพราะเนี่ยเวลาสวดเนี่ยใจมันยังบางทีมันยังเลื่อนไหลตามความคิดเราจะรู้สึกเลยว่ามันมีความคิดอ่อนๆวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่แต่ไม่รู้จะทำยังไงนะใช้วิธีเนี้ยที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ยว่าสวดหลายรอบและแต่ละรอบเนี่ยคือเราสังเกตเอาว่าไอ้คลื่นความคิดที่มันวนเวียนอ่อนๆอยู่เนี่ยมันมันยังอยู่ตรงนั้นไหม อันนี้เป็นหลักตายตัวเลยนะถ้าเราสังเกตเป็นรอบๆเนี่ยสวดอิติปิโสจบไปรอบขึ้นรอบใหม่เราจะรู้สึกถึงความแตกต่าง มันจะรู้สึกขึ้นมาเองว่าเอออีกรอบหนึ่งพอขึ้นรอบใหม่เนี่ย เราสำรวจดูอีกที มันเหมือนไงที่มันเป็นสายอ่อนๆบางๆตรงเนี้ยมันลดระดับลง แต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นก็ยอมรับตามจริงว่ามันเพิ่มขึ้นเราแค่รับรู้เป็นรอบๆว่ามันต่างไปไหมอย่างนี้มันจะเป็นการ สวดมนต์เพื่อเห็นจิต เห็นจิตตัวเอง ผ่านผ่านบทสวดแต่ละแต่ละแต่ละจบนะเป็นจิตดวงหนึ่ง รอบนี้ ยังยังมีความฟุ้งซ่านอ่อนๆอีกรอบหนึ่งมันสงบลงมาชั่วคราวอีกรอบหนึ่งมันเหมือนกับจะฟุ้งขึ้นมาใหม่หรือฟุ้งยิ่งกว่าเดิมอีกอะไรแบบนี้ เราจะดีใจ ที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงคือไม่เสียใจที่มันยังสวดมนต์แล้วฟุ้งซ่านไปด้วยนะ แล้วเวลาที่ ตั้งใจ จะ เจริญสติหรือว่าทำสมถะทำวิปัสสนาด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ย หลักการดูมันก็คือการเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้แหละ ที่ผ่านมามันเหมือนกับ เอ่อไป เราจะรู้สึกว่าถ้าทำในวันที่ทำได้ดีถึงแม้จะทำได้ดีเนี่ยอารมณ์มันจะเอื่อยๆคือมันนิ่งจริงแต่นิ่งแบบเอื่อยๆ เข้าใจคำว่าเอื่อยไหม คือคือมันไม่มีอาการตื่น มันมีแต่แค่ความรู้สึกเย็นลง แต่ไม่ได้มีความตื่นรู้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอะไรอย่างหนึ่งมันกำลังแสดงความไม่เที่ยงให้เราดู มันรู้สึกแต่ว่าเออเนี่ยสงบได้ก็ดีแล้ว นะตัวตัวความสงบตัวความเย็นเนี่ย มันมีหลายแบบ ถ้าหากว่าเราสังเกตถึงความไม่เที่ยงอยู่มันจะเป็นสงบแบบตื่นแบบรู้ มีความรู้สึกสว่าง แต่ถ้ามันสงบไปเฉยๆ แบบของเราที่มันจะเอื่อยๆอย่างเงี้ยนะมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าสงบก็จริงแต่เป็นสงบแบบ คล้ายๆอยู่ในความฝันน่ะ อยู่ในฝันดี เข้าใจใช่ไหมคำว่าฝันดีเนี่ยคือมันมีความรู้สึกว่าเป็นสุขอยู่ แต่เสร็จแล้วมันไม่รู้ ว่าไอ้ความฝันนั่นน่ะจริงๆเป็นแค่ภาวะหนึ่ง ที่ไม่เที่ยงมันจะยึดละ ว่าไอ้ความรู้สึกแบบนั้นเป็นของดี